หลายๆ คนน่าจะเคยรู้จักเลนส์เปลี่ยนสีกันมาบ้างอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเลนส์เปลี่ยนสีเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองหรือเปล่า วันนี้เรามีคำตอบให้ในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหมอกิ๊ฟยนธิดาดีลานะคะ นักทัศนมาตรประจำร้านแว่นตา OPTICLAND ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดเรื่องข้อดีและข้อเสียของเลนส์เปลี่ยนสีค่ะ เลนส์เปลี่ยนสีหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Photochromic Lens นะคะ หรือว่าภาษาบ้านๆที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คือเลนส์ auto ซึ่งคุณสมบัติของเลนส์เปลี่ยนสีอะค่ะ เมื่อเลนส์ได้สัมผัสกับแสง UV จากดวงอาทิตย์จะทำให้เลนส์เปลี่ยนสีเข้มขึ้นได้ ซึ่งคุณสมบัติของเลนส์เปลี่ยนสีนะคะ สามารถทำได้กับเลนส์หลาย ๆ ชนิดเลย ก็คือเลนส์สายตาสั้น สายตายาว เลนส์2ชั้น หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเลนส์ progressive ก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งจะทำให้เลนส์สายตาเหล่านี้ค่ะ เปลี่ยนคุณสมบัติกลายเป็นแว่นกันแดดในสถานที่กลางแจ้งได้ หลาย ๆ คนอาจจะรู้จักเลนส์เปลี่ยนสีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าน้อยคนที่จะรู้จักข้อดีแล้วก็ข้อเสียของเลนส์เปลี่ยนสี เรามาเริ่มที่ข้อดีของเลนส์เปลี่ยนสีกันก่อนนะคะ ข้อดีข้อที่1นะคะก็คือเลนส์เปลี่ยนสีสามารถกรองแสงสีฟ้าได้ในตัว คือเลนส์เปลี่ยนสีอะค่ะสามารถกรองแสง UV แล้วก็แสงสีฟ้าจากดวงอาทิตย์ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเพิ่มตัว coating ป้องกันแสงสีฟ้าที่จะทำให้เลนส์เนี่ยมีความแบบเหลืองขึ้นด้วยค่ะ ข้อดีข้อที่2นะคะก็คือมีความสะดวกสบายมากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องสลับแว่นเข้าออก ไม่ต้องคอยเปลี่ยนเป็นแว่นสายตา เปลี่ยนเป็นแว่นกันแดดเนี่ยค่ะสามารถใส่ตัวเดียวแล้วก็เดินออกไปเที่ยวด้านนอกได้เลย ข้อดีข้อที่3นะคะก็คือสำหรับคนที่มีอาการแพ้แสง เวลาออกไปข้างนอก เวลาเจอแสงแดดแรงๆอะค่ะต้องมีอาการแบบหยีตาแสบตาหรือว่าน้ำตาออกเยอะมากกว่าปกติเนาะสำหรับเลนส์เปลี่ยนสีก็สามารถช่วยให้สบายตามากขึ้นหยีตาน้อยลง แล้วก็ภาพที่มองเห็นนะคะดู soft มากขึ้นด้วยค่ะ ข้อดีข้อที่4นะคะสำหรับคนที่แบบเป็นสายแฟชั่นในปัจจุบันนี้เลนส์เปลี่ยนสีสามารถเลือกได้หลากหลายมากเลย บางแบรนด์สามารถเลือกได้ถึง 7 สีเลยค่ะ ทีนี้เราสามารถเลือกเลนส์เปลี่ยนสีที่มีสีที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์แล้วก็บุคลิกของเราได้ด้วย มาที่ข้อเสียของเลนส์เปลี่ยนสีกันบ้างนะคะ ข้อเสียข้อที่1นะคะสำหรับตัวเลนส์เปลี่ยนสีก็คือเลนส์จะมีการ tint สีอยู่นิดหน่อย ทีนี้เลนส์มันจะไม่ได้ใส 100% แล้วก็จะมีการเปลี่ยนสีอัตโนมัติเนาะโดยที่เราควบคุมไม่ได้สำหรับใครที่มีลักษณะงานที่ต้องการความ formal แล้วก็ลุคดูสุภาพหรือว่านักเรียนเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ ข้อเสียข้อที่2นะคะก็คือเลนส์เปลี่ยนสีจะไม่ได้มีความเข้มมากเท่ากับแว่นกันแดด ตัวเลนส์เปลี่ยนสีอะค่ะความเข้มของเลนส์จะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ แล้วก็ขึ้นอยู่กับแสง UV ที่เจอด้านนอก ถ้าแสง UV ไม่แรงมากพอ หรือว่าตัวเลนส์ไม่ได้สัมผัสกับแสง UV โดยตรงเงี้ยค่ะเลนส์มันก็อาจจะเปลี่ยนแค่แบบนิดหน่อยประมาณ 50-60% อาจจะไม่ได้แบบเปลี่ยนเข้มไปเลยเท่าแว่นกันแดด ไม่ได้เข้มตลอดเวลาเท่าแว่นกันแดดด้วยค่ะ ข้อเสียข้อที่ 3 ของเลนส์เปลี่ยนสีนะคะ ก็คือเลนส์เปลี่ยนสีจะไม่เปลี่ยนสีเมื่ออยู่บนรถ เพราะว่าตัวรถของเราเนี่ยมีฟิล์มป้องกันแสง UV อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเลนส์ตัวใหม่ที่สามารถเปลี่ยนสีบนรถได้นิดหน่อย อย่างเช่นตัว Extra Active ของ Essilor หรือเป็น Sensity Dark จาก Hoya ค่ะ แต่ว่าเลนส์จะมีความติ้นสีมากกว่าเลนส์เปลี่ยนสีทั่วไปนิดหนึ่ง ก็คือจะมีความเข้มเป็นเบสพื้นฐานอยู่แล้ว สำหรับเลนส์เปลี่ยนสีนะคะ เหมาะมากๆเลยกับคนที่มีอาการแพ้แสง คนที่ตาสู้แสงแดดไม่ค่อยได้ หรือว่าคนที่ต้องการความสะดวกสบาย มีแว่นกันแดดในตัวเดียวไปเลย ไม่ต้องคอยถอดแว่นเข้าออก แต่อาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีลักษณะงานที่ต้องการความสุภาพ หรือว่านักเรียนอย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ค่ะ อาจจะไม่จำเป็นสำหรับคนที่ทำงานในออฟฟิศทั้งวัน หรือว่าคนที่ทำงานอยู่ที่บ้านทั้งวัน อาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข้อดีและข้อเสียของเลนส์เปลี่ยนสีสำหรับใครที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าอยากปรึกษาเพิ่มเติมวัดสายตากับนักทัศนมาตรสามารถ แอดไลน์ Official @opticland ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ